สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ธงชัยมหาลาภ ชุดสองตัว สิบห้าชุด ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวล่าง เดี๋ยว กลางคืนจะทำจะลงชุดสองตัวบน สิบห้าชุด แล้วก็ จะลง ชุดเน้นให้ด้วยนะครับวันนี้ชุดเน้น ที่ท่านเห็น ก็คือบัญชีของวัด ศรีชัยวัฒนารามนะครับ หรือวัดหนองขุน เบอร์บัญชีของธนาคารกรุงไทย กรุงไทยนะครับ เลขบัญชี หก เจ็ด ศูนย์ ขีด ศูนย์ ขีด สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด ขีด สาม นะครับ ขีดสามตอนนี้ เมื่อวานไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้นะวันนี้ยังไม่ได้ออกไปดู เมื่อวานเห็นช่างฉาบอยู่ด้านหลังของโบสถ์นะครับด้านหน้าเสร็จแล้ว ด้านนอกนะครับด้านนอกและด้านหน้าตอนนี้ฉาบด้านหลังวันนี้ก็คงจะเสร็จมั้ง หรือเสร็จไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อีกประมาณไม่เกินอย่างว่านะครับไม่เกินสิบ สิบห้าวันเอางี้สิบห้าวันก็คงจะเสร็จทั้งสองด้านด้านนอกนะครับช่างก็คงจะฉาบเสร็จเพราะช่างคนนี้ฉาบไว ช่างช่างคนนี้ฉาบไวเขาเคยมาฉาบที่บ้านผมด้วย เสร็จแล้วผมจะไปถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ท่านดูนะครับว่า เงินที่พวกเราทอด กฐินเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาและ ผ้าป่า วันที่สามสิบเอ็ดตุลาสามสิบเอ็ดธันวาและหนึ่งมกรา สิบห้าเมษาและสิบหกเมษา ตอนนี้กำแพงขึ้น ฉาบแล้วนะครับกำแพงวัดกำแพงโบสถ์ขึ้นเรียบร้อยและฉาบแล้วนะครับ ผมคิดว่าเดือนหน้า เหล็ก เหล็กนะครับโครงเหล็กบนหลังคาก็คงจะเข้า มานะครับโครงเหล็กหลังคายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ <laughs> ไม่ได้เข้าไปดูไม่เข้าไปไม่ได้เข้าไปคุยกับ พระอาจารย์หลายวันแล้ว <laughs> เดี๋ยวงอน เออเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะเข้าไป พรุ่งนี้จะเข้าไปที่วัดหน่อย อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆแค่ แค่นี้เองแต่ว่างานเราก็ยุ่งเพราะว่าต้องทำหวยตลอด เมื่อวานก็ฮานอยก็ เข้าทั้งสองฮานอยก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย <laughs> ให้สามสามสี่สี่ออกสองสองเฉยเลย <laughs> เออก็ดีเหมือนกันที่ดีที่มันเบิ้ลแต่ถ้าคนจับได้ก็ เป็นผมผมเล่นสิบประตูเลย เบิ้ลสิบประตูเลย ล่างบนก็ยี่สิบจบ <laughs> นี่นะครับ เหรียญของวัดศรีชัยวัฒนาราม สวยนะครับสวยมากๆเลี่ยมหยดน้ำ หยดน้ำ เหรียญยันมงกุฎพระพุทธเจ้าตอนนี้จองเข้ามา หลายท่านนะครับจองไอ้ที่จองไม่ใช่จองเหรียญนะครับ <laughs> สมัครเข้าเป็นสมาชิกของผมหลายท่าน เมื่อวานนี้ เมื่อวานในวันศุกร์เมื่อวันศุกร์นะฮะส่งไปสิบสิบสิบกล่อง ตอนนี้เขียนไปแล้วอีก ห้ากล่องและยังไม่ได้เขียนอีกหลายกล่องนะครับจ่าหน้าคือจ่าหน้าซองกล่อง เหรียญนี้ คนโดนรถชน แขวนไว้ที่คอแต่เวลารถชน เหรียญไปอยู่ที่สะโพก คนโดนรถชน ไม่เป็นอะไรเลย ผมไม่ได้ฟังความข้างเดียวนะครับมี ฆราวาส ก็เล่าให้ผมฟัง พอผมไปนั่งคุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เล่าให้ผมฟังว่าเออมันเป็นแบบนั้นจริงๆทางโชคลาภนั้นมหาศาลจริงๆนะครับแล้วแต่เราจะอธิษฐานแต่ ทั้งนี้และทั้งนั้น พวกเราจะต้องอยู่ในศีลในธรรมนะครับต้องอยู่ในศีลในธรรม ก็ ตอนนี้ ไปยันปัตตานีแล้วนะครับเหรียญนี้ <laughs> ไปยันปัตตานีแล้ว พรุ่งนี้ก็ส่ง ไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่เดี๋ยวดู นี่นะครับ คุณสุชาติ โบทาเกเกียง เก้าสิบหมู่ที่แปด ต่อ บวกค้างสันกำแพงเชียงใหม่นะครับ ผมไม่ใช่พูดเล่นพูดจริงๆ ทีแรกท่านจะจะเอาเหรียญอย่างเดียวผมบอกผมไม่ได้มีไว้ขายถ้าถ้ามีไว้ขายไม่เอาอะ ผมมีไว้แจก <coughs> ผมมีไว้แจกสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมไม่ขาย เพราะถ้าเป็นการขายแล้วผมกลัว <laughs> ความขลังจะลดน้อยลงนะครับก็เลยแจก ก็เลยแจก และก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ช่วยเหลือ ค่า เน็ต มา หลายท่านแล้วหลายท่านแล้วก็มีห้าสิบบ้างสามสิบบ้างสิบบาทบ้าง ก็ห้าร้อยบ้าง ก็หลายท่านอยู่นะครับก็หลายท่านอยู่ ก็เข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นบัญชีของพ่อน้องโตโต้พ่อน้องโตโต้ไม่รู้หนังสือนะครับ ทำอะไรก็เชื่องช้า <coughs> ไปอยู่ใต้ ก็ไม่มีใครใครเขาจ้างทำงานนะฮะไม่เคยทำงานนอกจาก ช่วยเหลือดูแลงานศพ ตอนอยู่ใต้ก็วัดสว่างมนัส วัดสว่างมนัสอยู่ที่ปากน้ำหลังสวนนะครับปากน้ำหลังสวน ลูกชายผมทำอยู่ไปช่วยเขาอยู่เกือบสิบปีนะครับนะโมท่องไม่จบ <laughs> นะโมท่องไม่จบ ครับใครอยากจะช่วยเหลือค่าเน็ต ก็เชิญได้นะครับไม่ว่ากันใครไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่ากันนะครับ โอ้โห สิบ ห้าชุด ก็มีดังนี้นะครับมีสี่สาม ห้าสามติดดับแต้มนะครับระวังหน่อยเหมือนสี่หนึ่งเมื่อคราวที่แล้วผมก็เตือนว่าระวังแต่ต้องเอา ถ้าอยู่ในชุดเด่นก็ต้องเอานะครับอยู่ในชุดเด่นต้องเอาไว้ก่อนติดไว้ใบสองใบ ห้าสามหกสาม เจ็ดสามแปดสามหนึ่งสาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง เจ็ดแปด ห้าแปด ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ติดดับนะครับติดดับแต้ม ก็ดับแต้ม ครับดับแต้มล่างแปดนะครับ ดับแต้มล่างแปด แล้วก็แปดหนึ่งนะครับแปดแปดหนึ่ง ส่วนชุดเน้น ผมจะไม่ระบายสีนะครับผมระบายสีไปแล้วท่านเอาไปเน้นที่เลขสามกับเลขหนึ่งนะครับดูเอาในนี้แคปไว้ เลขสามกับเลขหนึ่ง ก็เหลือหลายชุดอยู่แต่ว่าช่วงท้ายๆผมจะเน้นให้ให้เหลือสักประมาณสักสามชุดนะครับ ให้เหลือประมาณสักสามชุด เหรียญยันมงกุฎพระพุทธเจ้าใครที่อยากต้องการที่เลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับเพิ่มเงินมาหกสิบบาทนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ไม่ได้อะไรเลยนะครับหกสิบบาทน้ำหนักเพิ่ม แล้วก็ ค่าเลี่ยมสวยนะครับเลี่ยมสวยป่งเลย ไม่คอนนะครับไม่คอน ไม่ใช่เลี่ยมแล้วไปแก๊ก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 ไม่ใช่อันนี้ไม่คอน เขาเรียกว่าไม่แกว่ง สวยบริสุทธิ์ส่วน เหรียญเสมาก็มีนะครับเหรียญเสมาก็รุ่นเดียวกันใครอยากจะได้ก็ สมัครสมาชิกเข้ามา ผมเชื่อยัน ในยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับว่า ถ้ายันยันมังกุฎพระพุทธเจ้า ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง ยันนี้คงจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นยันเหนือยันทั้งปวงนะครับ ใครมีติดตัวไว้ ประสบการณ์ มีแล้วนะครับมีแล้วต่อไปจะหาไม่ได้ต่อไปจะหาไม่ได้นะครับแล้วเราจะอธิษฐานนะครับเวลา เอ่อเวลาเราจะนำไปใช้พระคาถาก็นะโมสามจบนะครับนะโมสามจบ แล้วก็ว่าอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ว่าสักสามจบเจ็ดจบก่อนออกจากบ้านก่อนจะซื้อหวย ท่านก็ท่อง แล้วก็ขอบุญบารมี ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ช่วย ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีและขอให้พบแต่โชคลาภ ท่านก็จะสมหวังแบบ น้องดาวนะครับน้องดาวอยู่โคราชผมกับเขาไม่เคยไม่เคยเห็นกันเลย <coughs> ไม่เคยเห็นกันเลย แต่ว่า เมื่อวานอดไป <laughs> ส่งฮานอยเขาบอกของคนอื่นไม่เอาพอดีเมื่อวานผมไม่ได้เขียนไงก็เลยพิมพ์ใส่ไปที่ ใส่ใส่ไปที่ไอ้กลุ่ม แล้วก็เอา เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายเครื่องที่ว่าความจำน้อยถ่ายไปแล้วก็ส่งไปเขาก็บอกว่า พี่เอาของคนอื่นมาให้หนูไม่เอา พอหวยออกผมก็บอกว่าผมไม่ใช่คนหลอกแหลกแบบนั้นล่ะไม่ใช่หลอกแหละ เอาของคนอื่นไปให้ของคนอื่นผมจะเอาทำผีอะไรล่ะ ของผมไม่ได้มัดรวมไม่ได้ ไม่ได้มัดรวมแบบคนอื่นเขาของผมมันแยก แล้วผมจะไปเอาของคนไหนแล้วที่แยกเหมือนผมไม่มีไม่มีฮะมีแต่มัดรวมมัดรวมมัดรวมไม่ว่าของใครก็มัดรวมหมด ให้มาสองตัว เล่นสี่ฮานอย เออ เดี๋ยวผมจะขอ หลานๆผมบ้างว่าเอ้ยหวยฮานอยออกอะไรเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดู ว่ามันจะเข้าไหม <laughs> สี่ฮานอยมันเข้าอยู่แล้วล่ะ ยังไงมันต้องมาตัวอะ <laughs> จริงๆนะแต่ของผม ดูก็ออกฮะที่ผมให้ไปเออพิเศษไอ้นี่นะ ไอ้ วี ไอ้ไอ้ธรรมดานี่นะ ก็ดูดูก็รู้ที่ผมให้เพราะผมให้ไม่เหมือนคนอื่นเขา เนี่ยเมื่อวานผมให้ไปแบบนี้เพราะผมไม่ได้เขียนก็เลยพิมพ์ไปให้ ฮานอยพิเศษวิ่งสี่กับสาม ก็สามก็เข้าส่วนฮานอย ปกติพิมพ์พิมพ์นะพิมพ์ถูกแต่เวลากดมันเป็นกกตเลย <laughs> วิ่งเจ็ดกับสี่มาทั้งเจ็ดทั้งสี่นะครับเมื่อวานไอฮานอยปกติผมก็ พิมพ์ผิด พิมพ์ถูกแต่ว่านั่นผิดก็ซ้ำไปอีกทีว่านอยปกติ แต่น้องดาวเข้าใจผิดเข้าใจผมผิดนะครับคิดว่าผมไปเอาหวยไปเอาฮานอยของคนอื่นมา <laughs> ก็เลยสงสัยจะไม่ได้วานไม่ได้แทง คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกนะครับไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้นะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนจะ นำไปเสี่ยงโชค ให้ไต่ตองไว้ก่อนนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตาม ชมมาโดยตลอดโดยตลอดสวัสดีนะครับ